คนต่อไปนะครับ 15 วิครับ หมดเวลาครับ
28 ค่ะ
อย่างที่บอกว่าสาวสีผิวแทนเนี่ยเวลาทำผมสีบลอนด์เนี่ยมันจะดูเซ็กซี่ขึ้น
พี่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็นผมสีบลอนด์เลยเงี้ยมันจะฉีกลุคเราไปเลยก็บลอนด์ไปสิคะ
Give me more. พินสังเกตเห็นน้องๆทุกคนจะแบบเหมือนรีบอะใน1 นาทีเนี่ยเหมือนแบบพี่ต้องการช็อตที่ดีที่สุด มันยังไม่มีความแบบพุ่งอะ
คนต่อไปนะครับเกรซครับจับเวลาครับ
อย่าลืมนะ present น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ
30 seconds.
You can lean forward. You can lean forward.
หมดเวลาครับ ภาพไหนดีที่สุดในมาสเตอร์คลาสนี้ครับ
ภาพที่ดีที่สุดในมาสเตอร์คลาสครั้งนี้นะคะ คือภาพของ น้องเกรซค่ะ
ยินดีกับน้องเกรซด้วยนะครับ
สุดท้ายผู้ชนะก็คือ Grace Grace เนี่ยเดี๋ยวเกรซจะใส่ชุดนี้ไปดินเนอร์ต่อแล้วก็แบบสะบัด คนรอบข้างตัวข้างๆต้องได้กลิ่น มันก็สวยมัน glow แล้วมันก็หอม non stop
เชิญทีมสุดท้ายครับ จับเวลาครับ
ตอนนั้นเรากำลังคิดว่าแบบเราแบบสงกรานต์ไปสงกรานต์หน้าบ้าน เอาแบบถังมาแล้วก็แบบสาดน้ำใส่กันอะไรอย่างนี้
หยิบ product มาจากอ่างอู้อย่างเงี้ยใช้โชกุนะคะอะไรเงี้ยแล้วก็บีบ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 
ได้โอกาสแล้วเพื่อนก็คงแบบ
รวดเร็วรุนแรง
ทีมนี้ทำได้ดีมาก ใช้ prop เป็นประโยชน์ ยกถังมาวางปั้ง หยิบสายยางมา ทุกคนหยิบผลิตภัณฑ์ แล้วกลายเป็น Bubble Fight สดใสมาก ก็ดูสนุกมาก เราดูเรายังยิ้มไปกับเขาด้วยเลยแล้วเราหัวเราะอะไรนี้ไปด้วย
เอา30 วิสุดท้ายจะหมดเวลาแล้วนะครับ 5 4 3 2หมดเวลา ขอเชิญคนต่อไปนะครับเกรซครับ
ได้เห็นว่าน้องเกรซมีการปรับเบาะ ซึ่งอันนั้นพี่ก็รู้สึกว่าอันนั้นคือเขาก็ได้ใช้ความสามารถของเขาตรงนั้นนะคะ ในการที่จะให้มันมีพื้นที่มากขึ้น
แต่คัมรี่พื้นที่เขากว้างจริงๆในรถทำให้เกรซมีความรู้สึกว่า pose ได้เต็มที่แขนขายาวได้อะไรอย่างเงี้ย
ดูสบายขึ้นนะ ดูสบายขึ้นเนอะ
ท่าที่เขาทำเนี่ยมันค่อนข้างจะ มีความล้ำแล้วก็หน้าตาเขาอยู่ในความสบายแล้วไม่ซ้ำกับคนอื่น
5 4 3 2หมดเวลาครับ
เราไม่ได้มาเล่นๆอยู่แล้วตั้งแต่แรก ตอนนี้มันเหลือแค่2คนเกรซคิดว่าพลังมันอาจจะเยอะกว่าเดิมก็ได้
ตอนนี้ mentor ก็ได้เลือก3ภาพที่ดีที่สุดในผู้คุณออกมาภาพต่อไปครับ
พี่ชาชอบการทำท่าของภาพนะคะมันมีทั้งความเป็นแฟชั่นแล้วก็
อ่าฮะ
ดูได้ถึงขาที่
อ่าฮะ
ยืดออกมา
ครับ
ดูมีความสบายเกิดขึ้น
แต่มันก็ว่าไปใครเขาจะนั่งรถท่านั้นล่ะ เกดเอาตูดขับรถไม่ใช่
ค่ะ
หนึ่งใน3ภาพนี้ ภาพไหนดีที่สุดครับ
พี่คิดว่าน่าจะเป็นภาพนี้ค่ะ
โอ้ ดีใจด้วยนะครับเกรซ คนต่อไปนะครับ15 วิครับ หมดเวลาครับ
28 ค่ะ
อย่างที่บอกว่าสาวสีผิวแทนเนี่ยเวลาทำผมสีบลอนด์เนี่ยมันจะดูเซ็กซี่ขึ้น
พี่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็นผมสีบลอนด์เลยเงี้ยมันจะฉีกลุคเราไปเลยก็ บลอนด์ไปสิคะ
Give me more. พี่สังเกตเห็นน้องๆทุกคนจะแบบเหมือนรีบอะใน1 นาทีเนี่ยเหมือนแบบพี่ต้องการช็อตที่ดีที่สุด มันยังไม่มีความแบบพุ่งอะ
คนต่อไปนะครับเกรซครับจับเวลาครับ
อย่าลืมนะ present น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ
30 seconds.
Okay. You can lean forward. You can lean forward.
หมดเวลาครับ ภาพไหนดีที่สุดในมาสเตอร์คลาสนี้ครับ
ภาพที่ดีที่สุดใน Master Class ครั้งนี้นะคะ คือภาพของ น้องเกรซค่ะ
ยินดีกับน้องเกรซด้วยนะครับ
สุดท้ายผู้ชนะก็คือ GRACE Grace เนี่ยเดี๋ยวเกรซจะใส่ชุดนี้ไปดินเนอร์ต่อเลยก็แบบสะบัด คนรอบข้างตัวข้างๆต้องได้กลิ่น มันก็สวย มัน glow แล้วมันก็หอม non stop
เชิญ